เปลี่ยนบรรยากาศไปดูการแข่งขันหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยที่เซ็นทรัลบางนาครับ ที่เห็นอยู่นี้ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม อายุ สามสิบเอ็ด ปีขึ้นไป ปรากฏว่าแบงค์พงศิริพรหมจันทร์ เจ้าของเหรียญเงินซีเกมส์ที่เวียดนาม และแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่เนปาล จากชมรมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสนครปฐมคว้าแชมป์ไปครองครับ โดยคุณสุกรีสุภาวรีกูลนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยเผยว่า เป็นปีแรกที่ทางสมาคมจัดให้มีรุ่นนักเรียน ในรุ่น sport physique ชายรุ่นทั่วไปอายุไม่เกิน สิบแปด ปี แข่งขันเฉพาะนักเรียนครับ ซึ่งผลตอบรับก็ถือว่าดีมากๆ เพราะมีคนสมัครแข่งขันถึง เจ็ดสิบ คน แสดงให้เห็นว่านักเรียนหันมาสนใจเล่นกีฬาเพาะกายเพิ่มมากขึ้น สำหรับหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวย เป็นเวทีแข่งขันเพื่อนำไปสู่มิสเตอร์ไทยแลนด์หรือว่าศึกชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งจะแข่งขันในช่วงปีหน้า ในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด ครับ สำหรับเพาะกายต้องโชว์กล้ามเนื้อเพื่อคว้าชัยชนะ แต่นี่ครับต้องแข็งแกร่งจริงๆ แล้วก็อึดด้วย